ศิลปวัฒนธรรมประจำชาติ เอกราช เอกลักษณ์ เอกศักดิ์ศรี เป็นคันฉ่องส่องความงามและความดี เป็นโคมฉายช่วยชี้วิถีชน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Asama Preechanukul นะคะ อยู่ชั้นม.4/1 เลขที่ 17 ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะขอพาทุกคนนะคะ มาร่วมกันจัดแจกันดอกบัวเพื่อนำไปบูชาพระหรือถวายพระนั่นเองค่ะ เนื่องด้วยว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระแล้วนะคะ เป็นวันพระใหญ่ด้วยค่ะ หรือวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นวันพระที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมจัดไปพร้อมๆกันค่ะ อาจจะเป็นดอกไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกบัวก็ได้ค่ะ ถ้าใจเราถึงไม่ว่าดอกไม้ชนิดไหนก็ถึงแน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ค่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างและขั้นตอนน่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ ดิฉันมีคำถามค่ะคำถามต้นเรื่องเลยเนาะฟังให้ดีนะคะคำถามก็คือทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนเราชาวพุทธเราเนี่ยต้องพับดอกบัวถวายพระด้วยคะทำไมไม่เอาดอกตูมๆเนี่ยไปใส่แจกันแล้วถวายเลยล่ะทำไมต้องพับก่อนด้วยทุกคนสงสัยและทราบไหมคะหลายคนอาจจะทราบนะคะ แต่บางคนไม่ทราบค่ะอันนี้ก็ต้องลองไปหาคำตอบนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ เราจะมาเฉลยกันนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะไป ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการจัดก็มีดังนี้นะคะ 1. ดอกบัวจะเป็นบัวหลวงค่ะ 2. ใบเตย 3. แจกัน และ 4. กรรไกรค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปจัดพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปจ้า เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการจัดดอกบัวไปเมื่อครู่นี้เป็นไงโอ้โหดีค่ะสวยค่ะก็ถือว่าโอเคสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเลยล่ะค่ะถือว่าจัดได้สวยนะคะคือสวยค่ะห้ามเถียงค่ะว่าไม่สวยต้องสวยค่ะคนจัดบอกสวยก็สวยค่ะสวยตามคนจัดละค่ะโอเคไหมคะโอเคค่ะห้ามเถียง เนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรมากเลยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปจัดของตัวเองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงมาบอกกันได้นะจัดยังไงจะจัดสวยกว่าหรือจะจัดแบบอ่อนกว่าอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ยังไงทุกคนก็จัดสวยค่ะจัดสวยในแบบของแบบ ของตัวเองอะตัวเองว่าสวยมันก็สวยเนาะลองแบบกลับไปฝึกจัดดูนะคะจะสวยไม่สวยช่างมันค่ะใจเราสวยยังไงก็สวยค่ะค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันก่อนนะคะก่อนจะจากลากันก็คือคำถามก่อนหน้านี้ก็คือว่า ทำไม คนเราหรือชาวพุทธเราเนี่ยจะต้องพับดอกบัวถวายพระอ๋อทำไมล่ะคำตอบนะคะก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทรงแบบมีความเกี่ยวข้องกับดอกบัวเนี่ยตั้งแต่ท่านประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเลยนะคะ และท่านก็ยังได้เปรียบมนุษย์ของเราเนี่ยไว้ถึงบัวสี่เหล่าค่ะ ซึ่งอันแรกนะคะก็คือบัวที่อยู่พ้นน้ำค่ะ2นะคะเป็นบัวที่อยู่ปริ่มน้ำค่ะ3นะคะเป็นบัวที่อยู่ใต้น้ำค่ะ และ4นะคะเป็นบัวที่อยู่กับโคลนตมค่ะ ก็เลือกเอานะคะจะเป็นบัวแบบไหน แต่แนะนำให้เป็นบัวแบบที่1นะคะ บัวที่อยู่พ้นน้ำค่ะ เมื่อมันพ้นน้ำเนี่ยมันก็จะแบบพร้อมที่จะเบ่งบานยังไงมันต้องบานอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะแบบเบ่งบานก็เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราแสดงการสักการะให้เห็นว่าแบบเราพร้อมจะเป็นบัวที่บานแล้วนะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแบบพร้อมจะน้อมรับคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติแล้วนะ พร้อมที่จะเป็นผู้รู้อยู่เสมอ ผู้ตื่นอยู่เสมออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่ง ในสมัยก่อนนะคะ เขาบอกว่าการที่จะเก็บดอกบัวที่มันแบบบานๆน่ะ เน้นว่าบานนะคะ บาน มันง่ายมาก จะเก็บตามน้องน้ำคลองบึงข้างบ้านอะไรก็ว่ากันไปเนาะ มันง่ายมาก แต่เมื่อโลกเปลี่ยนในสมัยนี้มันค่อนข้างจะยากนะคะ เพราะพอเรามองไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นแหละ หรืออีกอย่างคือเราไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ดอกบัวมันแบบมันบานเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนจะเก็บ ได้ค่อนข้างเวลาน้อยอ่ะ มันจะต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ดังนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นดอกบัวตูมแทนค่ะ พอนำดอกบัวตูมมาเราก็พับให้มันเป็นดอกบัวบาน เหมือนแบบอารมณ์แบบมันบานแล้วนะ พอฉันพร้อมจะบานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็บานแล้ว ก็คือ นำมาแทนที่อะค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก แต่ส่วนมากในส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นการนำดอกบัวตูมค่ะ มาพับให้มันบาน ก็คือพร้อมที่จะเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว ฉันเบ่งบานอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ การพับที่ถูกต้องตามคติธรรมเลยนะคะ เราจะต้องพับให้ถึงใจเกสรของดอกบัวเลยนะคะ เพื่อที่แบบจะเข้าถึงแก่นแท้ในรสพระธรรมจะเบ่งบานผ่องใสมากๆเลยนะคะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ชาวพุทธเราอย่าลืมนำดอกบัวตูมๆนะคะ มาพับถวายพระเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ แต่มีคติธรรมมาฝากค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ ตั้งใจฟัง นั่นก็คือนะคะ ดอกบัวเกิดในที่ต่ำ แต่บูชาในที่สูงได้ ฉันใดคนเราเกิดมาต้อยต่ำแต่ก็สามารถพัฒนาตนเองได้ฉันนั้น ลองนำกลับไปคิดดูนะคะ ลองคิดทบทวนดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองกลับไปฝึกกันดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย